อืม เอายังแซ่บ มันหาตัวใดบ่
มาเรียนพันแล้วอะ
ไม่กิน
เดือดเต็ม
ติดเอาติดติดบักหาเนื้อ
มาเรียนพันมัน
โอ้มันบ่ได้ใส่อันนี้บ่ได้น้อยลืม
เนี่ย
มันได้บล็อกโซ่ให้มัน มันต้องลงไปล้างหมู
ว่ามันแหลมมาดู
มานี่ มันไหนนะ
ขยับแห้งกับอะไรกล่องเช่น เอาไป
ผม
ยำก็
อืมผม
เหมือนเก่าเจ็บ
อืม
เก่าคือเสียบ
ก็ของไหนทำผม เอามาปิ้งไม่หรอ
อย่าง
ตลาดตลาด
อืมอืมอืม อืมบ่หันเลย
ซื้อมาปิ้งเราจะปิ้งเองดีกว่า
โอ้ยปวดตา
เกิดหน่อยมาไหมปะ เดี๋ยวแก้วนึงก็ได้จะได้ไปล้างที่จะ เดี๋ยว
มันสิตก
จักนาทีเหรอ สามหรอก เกินหานาทีกับว่าได้จ้งกับว่าได้
อืม
สมไรไปนั่นนะ
อืมได้ดอกไม้ไว้บ่
แจงปลา น่ารสชาติมันสิเผ็ดกว่านี้เดะย้านเจ้ากินบ่ได้
อืม
เผ็ดพริกกลางๆจี๊ดๆไว้ มันสิเปิดพัดลมเนี่ย
ดอกบัวหลวงสีขาวในศาลมีบ่นะ
บ่
โอ้
เดี๋ยวดอกบัวตั้งคือเรืออยู่นี่ เป็นละดอกมันคือส้มเลยวะ
อันนั้นละมันมันสมละ
อะไร
ส้ม
นั่นน่ะ โอ้ ว่ามันไหม้บ่
ดอกบัวยังออกกว่านี้นะ
โอ้เป็นมันบ่บัวขาว
บัวแดงกับแกง แต่ว่าออกดอกเดียว
แจ้งเนี่ยพอจะมาขึ้นหิ้งพระ ที่บ้า เขาบอกขึ้นเกียร์ดอก
เอาขึ้นทั้งสายรถ จะได้ยาวๆ ม่วนๆคือกับภาพขึ้นรถตัว